คุณพี่ได้เป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รับทองคำ2สลึงจากบอยรถบ้านค่ะ
จริงปะ
จริงค่ะ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่เลยค่ะ
โอเค
ดีใจใช่ไหมคะ
เชื่อ
หรือว่าตกใจ
ดีใจมากตกใจด้วยแล้วก็เมื่อวานเจอแต่เรื่องไม่ดีแล้วก็วันนี้มีเรื่องดีดีใจอะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นผู้โชคดี
โอ้โฮดีใจค่ะ <laughs> ดีใจ <chuckles>
ดีใจมาก
เออ
ก็ดีใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณร้านบอยรถบ้าน
ค่ะ
ที่จัดโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้า ต้องพูดว่าลูกค้านะคะ
ค่ะ ใช่
ลูกค้าแล้วก็ผู้ที่แนะนำลูกค้าที่มีโปรโมชั่นดีๆเงี้ยก็ขอบคุณนะคะ
ดีใจมาก
ในการรับทอง
เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน
ค่ะ
<chuckles>
ใช่เราแจกจริงนะคะวันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะคะเราแจกจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางร้านก็บริการดีค่ะประทับใจเชิญชวนมาซื้อกันได้ค่ะ <chuckles>
ตอนไปซื้อก็คือไม่ได้ไปดูรถเองก็คือแบบให้เซลล์เอามาส่งให้อะค่ะก็คือประทับใจค่ะร้านบอยรถบ้านนะคะว่ารถสวยคุณภาพดีบริการประทับใจค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะก็แนะนำนะคะ เพราะว่าแจกจริงแล้วก็ตอบแทนทั้งผู้ที่ซื้อและผู้ที่แนะนำถ้าใครสนใจจะซื้อรถก็ขอแนะนำร้านนี้ค่ะบอยรถบ้านค่ะ